สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ฟ้าจะมาทำเรื่องธาตุทั้ง4เนาะนะคะ ก็มีไฟดินลมน้ำเนาะนะคะ เรามารู้จักคนชาวราศีเมษสิงห์ธนูก่อนเนาะนะคะ เป็นธาตุแรกเลยที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือธาตุไฟค่ะนะคะธาตุไฟก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงเนาะนะคะ มีความกระตือรือร้นเนาะนะคะ มีความยิ่งใหญ่มีความอิสระเนาะนะคะ มีอุดมคติความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การมองโลกในแง่ดีนะ มีแรงจูงใจมีความกระปี้กระเป๋าเนาะสำหรับคนลักษณะของคนธาตุไฟเนาะนะคะ ธาตุที่2คือธาตุดิน ธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีมังกรพฤษภนะคะ ราศีกันนะคะ เป็นธาตุเชิงลับนะคะธาตุนี้นะคะ ชาวสามราศีนี้ธาตุหรือว่าธาตุนี้เนาะนะคะ หรือดาวที่สถิตอยู่ในราศีนี้เนาะนะคะ จะมีความหนักแน่นเจ้าระเบียบนะคะ มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เป็นนักวัตถุนิยมนะคะ มีความพิถีพิถัน มีความถี่ถ้วน มีความเป็นระเบียบรักษาแบบแผนได้อย่างดีเนาะนะคะ และที่สำคัญเขามีความเสถียรในอารมณ์เนาะนะคะสำหรับคนลัคนาสามราศีนี้หรือว่าคนที่เป็นคนธาตุดินเนาะนะคะ เรามาดูธาตุที่3ธาตุที่3คือธาตุลมนะคะธาตุลมก็ชาวราศีตุลกุมมิถุนนะคะตุลก็จะเป็นราศีแม่ธาตุนะคะ มีธาตุเชิงลุกนะคะ มีลักษณะเป็นเชิงลุกนะคะธาตุลมเนาะนะคะ เป็นการอยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะคะเหนือนอกเหนือขอบเขตนะคะสามราศีนี้จะเป็นคนช่างคิดช่างจินตนาการมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ แล้วก็มีความเด็ดขาดไม่ลังเลนะคะ แล้วก็เป็นคนช่างพูดช่างจานะคะ มีปฏิสัมพันธ์ดี มีความร่วมมือแล้วก็เป็นคนไม่ยึดติดนะคะ ลื่นไหลไปเรื่อยเนาะนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะคะ มีจินตนาการเหนือความคาดหมายค่ะนะคะ แล้วก็มีความรู้เป็นพลังสติปัญญาสำหรับธาตุลมเนาะนะคะเรามาพูดถึงธาตุสุดท้ายค่ะนะคะธาตุน้ำเนาะชาวราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ เป็นธาตุเชิงลับนะคะ มีความกลมกลืนปรับตัวง่ายนะคะ คนที่เป็นชาวธาตุน้ำมันก็เหมือนน้ำเนาะนะคะ อยู่ในภาชนะใดก็จะเป็นลักษณะนั้นๆนะคะ การประนีประนอม การอ่อนไหวนะคะ การละเอียดการเปราะบางนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูง การดูแล การเอาใจใส่ การตอบสนอง การจินตนาการนะคะ แล้วก็ความลึกลับนะคะ มีสัญชาตญาณการปกปิดการซ่อนเร้นความลึกลับความไม่แน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่าชาวราศีธาตุน้ำก็มาเล่าให้ฟังเนาะนะคะ อ่านหนังสือให้ฟังเนาะนะคะสี่ธาตุนะคะ ไฟดินลมน้ำเนาะนะคะ ก็ใครนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ โหราศาสตร์ไทยจีนพม่าแอดไลน์ได้เลยแม่ฟ้าตอง8ค่าครู598 บาท ยินดีให้คำปรึกษาทางโลกแม่ฟ้าจบปริญญาโทบริหารงานยุติธรรม ปริญญาตรีนะคะ นิติศาสตร์นิเทศศาสตร์เนาะนะคะ นะแล้วก็โหราศาสตร์ไทยจีนพม่านะคะใครอยากจะได้ความรู้นะคะแนะนำแนวทางการทำนามบัตรนะคะการตั้งชื่อนะคะตั้งชื่อองค์กรตั้งชื่อตัวตั้งนามสกุลด้วยนะคะแอดไลน์มาเลยค่ะยินดีให้คำปรึกษาหรือใครอยากจะเปิดไพ่ยิปซีออนไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะนะคะติดตาม EP ต่อไปค่ะนะคะอ่านหนังสือเล่าให้ฟังค่ะนะคะสวัสดีค่ะ